สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ทุกคนมาทำอะไรกัน วันนี้น้องนัทก็ขุดมันครับผมนี่แปลงนี้ก็จะเป็น 72 ครับผมดินทราย นี่ก็ขับรถลงไปครับผม จะไปตักมันนี่ ทีมงานเราครับผมทีมงานเราขยันขันแข็งครับผมนี่ยกทวนทวนครับผม บรรยากาศก็ครึมฟ้าครึมฝนอย่างที่เห็นครับผม แต่ทีมงานเราก็ยังขยันขันแข็งครับผม นี่ครับมืออาชีพนะครับไม่ใช่มือสมัครเล่นนี่ก็เก็บมันตลอดหนาแล้วครับผมนี่ก็คุยกันนิดเล็กน้อยครับผม นี่ก็ขึ้นมาตักมันด้านบนครับผมเอาลงไปใส่รถครับผมนี่ก็ นี่ครับ ดันซ้ายครับดันซ้ายลงมอครับผมดึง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 นี่เลยครับผมนู่นป้าป๋ายืนอยู่บนหลังรถครับผมรอจัดเรียงหัวมันสบายใจเฉิบ นี่ ขับรถตามทีมงานครับผมนี่ครับผมมีคุยหัวเราะหยอกล้อกันเล็กน้อยครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับผมนี่ครับก็มันเต็มรถเสร็จแล้วครับผมก็เตรียมออกไล่ครับผมนี่ก็ เดินหน้ารถมาแล้วก็ถอยหลังครับผมเอาโซ่ไปเกาะรถอีตุกครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับผ่าดินทรายก็ ประมาณนี้ก็ เช็ดหน้าเช็ดตาจังหน่อยครับผมขี้ดงขี้ดินครับผมเข้าหน้าเข้าตาครับผมอุ้ยแสบจมูกแกเอ้ย นี่ รอป้าป๋าจัดเรียงหัวมันเสร็จก็จะลากออกไปครับผมนี่ก็ มองดูป้าป๋าแล้วก็น่าจะใช้ได้แล้วครับผมก็เดินไปขึ้นรถครับประมาณนี้ เตรียมพร้อมเลย ติดเครื่องครับผมติดเครื่องลุยครับผมผ่าซ้ายครับผมจะติดหรือไม่ติดมารอดูครับมารอลุ้นครับผมนี่ก็ ลากมาอย่างนั้นนี่ครับผมนี่ขนาดลงหมอนะครับผมถ้าเกิดขึ้นหมอนี่ครับไม่ต้องพูดถึงครับ ไล่แบงค์นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ สายลักเข้าลักออกครับผมสายแบบนี้เขาเรียกสายลักเข้าลักออกครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะมีต้นยูคาครับผมนี่ครับเต็มไปด้วยใบไม้เขียวขจีครับผมบรรยากาศก็โอ้ย น่านอนก็น่านอนครับผมแต่ พูดจนน้ำลายเปียกเลยนี่ โซยอนครับผมรถยังวิ่งมาได้ครับดินยังแน่นอยู่ครับผมถ้ารอบ2รอบ3นี่ไม่แน่ครับมีลุ้นครับน่าจะมายากกว่านี้ครับผมนี่ก็ ลากมาประมาณนี้ครับ ไอ้นัทเมืองชัยคนนี้มันก็ลุ้นครับทำปงทำปากตามครับผม <laughs> นี่เลยนี่ก็ลากมาครับผม จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอดครับผม มือนึงก็ถือโทรศัพท์ครับผมมือนึงก็ขับรถครับผม ใจมันรักเนาะ นี่ครับด้านข้างก็จะเป็น ป่าอ้อยครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นที่มากครับเขียวดีอยู่ครับผมนี่ก็ ยูคานี่ก็เอาไว้ขายเด้อครับเด้อใครสนใจทำไม้บงไม้แบบครับผมนี่ ฮ่า มีขาอยู่เด้อ มาอยู่ขา นี่ครับ รอดมาแล้วครับผม ผ่าทรายมาได้แล้ว แต่พ้นแล้วครับผม นี่ อันนี้ก็เตรียมตัดต้นไว้ครับผม เอาไว้ขุดวันพรุ่งนี้ครับผม เนี่ย จะไถต่อครับแปลงนี้ครับผม โอ้ย ราคาไม่ค่อยจะดีครับปีนี้ครับ โละออกเอายอดข้าวโพดเดี๋ยวครับผม นี่ก็โซ่ไปก่อนครับผม เตรียมหลบป้าป๋า ให้ป้าป๋าไปลงมันครับผม เก็บโซ่เสร็จแล้วก็ขับรถหลบเดี๋ยวทีนี้แกเอ้ย ครับผม หลบด้านซ้าย นี่ครับ ทางถิ่มแป้นเอิดเติดครับ <laughs> มาแล้วนี่ครับ โอ้ หัวอ่องตองแองแตงอยู่เด้ล่ะแกเอ้ย ดูน่ะ ไปแล้ว โอ้ย ดูน่ะ แข่งกับฝน ฝนกับรถอันไหนจะถึงหม่องลงมันก่อนกันเกยนี่ ไปแล้ว